ถ้าถ้าคุณเปลี่ยนคำว่า repack มันเปลี่ยนเปลี่ยนมุมขนาดไหนอะคะ ถ้าคุณให้รหัส เอส เค ยู ใหม่นะ อาจารย์แนะนำคุณแค่เปลี่ยนเอ่อไปเบิกออกจาก เอส เค ยู เดิมรหัสเดิมอะค่ะ แล้วก็มาตั้งรหัสใหม่ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวต้นทุนค่ะ ถ้า repack เนาะแต่ถ้าคำว่า repack แล้วยังเป็นรหัสเดิมนะคะ คุณก็แค่ add on ต้นทุนนะคะ เพิ่มเติมเข้าไป อาจจะเป็นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ ตอนปลายงวดที่คุณใส่เข้าไปนะคะ ฉะนั้นถ้า repack แล้วเปลี่ยนรหัสใหม่ มันอยู่ที่บาร์โค้ดคุณนะคะ เพราะเวลาการตรวจหรือเวลาในเรื่องของมุมการตรวจสอบอะค่ะ เวลาสินค้าที่มันออกขายอะเราจะดูจากรหัสถูกต้องไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นรหัสเดิมอยู่นะคะ การที่เพิ่มของต้นทุนบรรจุบรรจุภัณฑ์มันแค่เพิ่มขึ้นมานะคะ เวลาคุณคำนวณต้นทุนต่อหน่วยอะค่ะ คุณก็ต้อง add on บรรจุภัณฑ์ใหม่นี้เข้าไปด้วยในการ add on นะคะ ฉะนั้นแนะนำค่ะ เปลี่ยน เอส เค ยู ก็เปลี่ยนรหัสก็แค่โยกตัว รหัสสินค้านะคะ เบิกเข้าแล้ว